หอมขจรฟาร์มหรือโครงการสาธิตแปลงเกษตรปลอดภัยอัจฉริยะนะครับผมโครงการนี้นะครับมีที่มาก็คือว่าเป็นดำริของท่านอธิการบดีนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ศิโรจน์ผลพันธินนะครับท่านอยากจะให้นำเทคโนโลยีนะครับด้านการวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรเนี่ยนะครับมาทดลองใช้จริงในสถานที่นี้นะครับเพื่อที่จะได้เป็นองค์ความรู้ก่อนที่จะถ่ายทอดให้กับเกษตรกรในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมก็เลยทำให้เป็นที่มาของโครงการหอมขจรฟาร์มในพื้นที่แห่งนี้นะครับ เราใช้คอนเซปต์ตามนโยบายของรัฐบาลเลยครับเป็น circular economy นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพยายามไม่ใช้สารเคมีในการเพาะปลูกทั้งหมดนะครับอันที่2ก็คือวัตถุดิบต่างๆเนี่ยนะครับเกิดการหมุนเวียนกันในแปลงนะครับเราก็จะไม่ได้ import สารต่างๆเนี่ยเข้ามายังในแปลงแต่เป็นการใช้ภายในแปลงเองเช่นเศษวัสดุต่างๆจากต้นไม้อย่างเงี้ยครับก็นำมาทำปุ๋ยในการใช้นะครับพลังงานที่ได้ก็เป็นพลังงานสะอาดเป็นพลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังใช้ระบบ smart farm ควบคุมด้วยระบบอัจฉริยะหรือที่เรียกว่า IoT เนี่ยเข้ามาช่วยเพื่อที่จะทำให้ลดการใช้พลังงานน้ำที่ไม่จำเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นใช้แต่ที่พอเพียงกับการเพาะปลูกในแต่ละพืชในแต่ละชนิดอันนี้คือคอนเซปต์ของการก่อตั้งของหอมขจรฟาร์มและใช้ในการดำเนินการทั้งหมดเป็นแนวคิดครับผม เราไม่ได้มองแค่ตัววัตถุดิบหรือตัวต้นน้ำเท่านั้นนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเพาะปลูกแต่เรามองว่าการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตให้มีรายได้ที่ดีขึ้นเนี่ยนะสิ่งสำคัญก็คือการเพิ่มมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตรเพราะฉะนั้นคอนเซปต์นี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่สำคัญที่เราถ่ายทอดให้กับเกษตรกรโดยเรายกระดับยังไงทำด้วยกันอยู่2ประการครับผมประการแรกเนี่ยก็คือว่าเราพยายามทำให้การเพาะปลูกทั้งหมดเนี่ยเป็นระบบปลอดสารพิษหรือที่เราเรียกว่าระบบ GAP GAP ย่อมาจาก Good Agricultural Practice เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผลผลิตทางการเกษตรในหอมขจรฟาร์มเนี่ยเราก็ได้รับการรับรอง GAP เนี่ยเรียบร้อยแล้วการที่เราทำให้ผลผลิตทางการเกษตรมีมาตรฐาน Q หรือ GAP เนี่ยจะทำให้มูลค่าของผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยสูงขึ้นประเด็นที่2ก็คือว่าเราใช้ระบบ smart farm เนี่ยเข้ามาช่วยการใช้ระบบ smart farm เนี่ยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทางการเกษตรหรือที่เรียกว่า IoT เนี่ยเข้ามาจับทั้งหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำให้พืชที่ได้ในการเพาะปลูกในแต่ละอย่างเนี่ยมันจะทำให้มีความสมบูรณ์ที่สุดของผลผลิตเช่นเมลอนที่เราใช้ในโรงเรือนอัจฉริยะของเราเนี่ยก็จะเป็นเมลอนที่มีความหวานฉ่ำมีกลิ่นหอมมีขนาดใหญ่อย่างเงี้ยครับเพราะเรามีการ research มาแล้วว่าการเพาะปลูกเมลอนเนี่ยต้องได้แร่ธาตุเนี่ยที่จำเป็นยังไงต้องได้น้ำประมาณเท่าไหร่ต้องได้แสงแดดประมาณเท่าไหร่อันเนี้ยเราใช้เซ็นเซอร์ระบบ smart farm เนี่ยเข้ามาจับและทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะสมบูรณ์ได้นะครับอันนี้คือผลผลิตที่ได้ก็จะเป็นระบบพรีเมียม สวนดุสิตเนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านเกี่ยวกับการประกอบอาหารใช่ไหมครับเราก็เลยมองว่าต้นน้ำเนี่ยหรือว่าวัตถุดิบเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้การประกอบอาหารให้มีคุณภาพและปลอดสารเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็เลยให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับวัตถุดิบที่เกิดขึ้นก็คือการเพาะปลูกโดยระบบปลอดสารพิษตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าในวิทยาเขตสุพรรณบุรีของเราเนี่ยนะครับมีโรงงานแปรรูปที่ผ่านการรับรอง GMP แล้วตรงนี้เราทำเป็นต้นแบบให้เห็นว่าการเพาะปลูกต่างๆนานาเหล่านี้ถ้ามาผ่านโรงงานแปรรูปแทนที่เราจะขายเป็นผลสดอย่างเดียวเรานำมาเพิ่มมูลค่าให้มันกลายเป็นการแปรรูปในมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณเนี่ยเรามีโรงงาน GMP อยู่ประมาณ5โรงที่รับการรับรองแล้วไม่ว่าจะเป็นการผลิตน้ำดื่มการผลิตอาหารแปรรูปการผลิตเครื่องสำอางการผลิตเนยสดพวกเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็ใช้วัตถุดิบที่ปลอดสารพิษของมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นตัวต่อยอดและเราก็ส่งเสริมให้เกษตรกรเพาะปลูกและนำมาเข้าแปรรูปในโรงงานของเราเพราะฉะนั้นผลผลิตทางการเกษตรนะครับเมื่อผ่านการแปรรูปก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นโดยอัตโนมัติสิ่งเหล่านี้เราทำในต้นแบบของหอมขจรฟาร์มทั้งหมดเพื่อที่ต่อไปเนี่ยเราถ่ายทอดให้กับเกษตรกรในการเพาะปลูกและเรานำมาแปรรูปให้เรามาเป็นช่องทางทางการตลาดให้เราทำการตลาดให้และรายได้ทั้งหมดเนี่ย back กลับไปยังเกษตรกรสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรเนี่ยเราคาดหวังว่าจะสูงขึ้นและดีขึ้นนอกจากนี้ยังไม่ทิ้งสารเคมีเนี่ยให้กับสภาพแวดล้อมโดยรอบอีกด้วยครับผม จากคอนเซปต์ที่ดำเนินการมาทั้งหมดของหอมขจรฟาร์มเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่คอนเซปต์ของมหาวิทยาลัยที่ว่ามหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็นมากกว่ามหาวิทยาลัยเราต้องการที่จะให้เป็นแหล่งองค์ความรู้ที่สำคัญตามที่มหาวิทยาลัยเข้มแข็งเพื่อที่จะช่วยยกระดับท้องถิ่นและทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับก้าวหลุดพ้นจากประเทศที่เป็นประเทศที่มีกับดักรายได้ปานกลางเป็นประเทศที่มีรายได้สูงนะครับโดยเกษตรกรเนี่ยถือว่าเป็นกลไกหลักของประเทศไทยครับผม